สวัสดีค่ะมาพบกับช่องทำไรกินหลาวของแอลอีกแล้วนะคะวันนี้แอลจะมานำเสนอเมนูหมูต้มส้มแขกหรือว่าหมูต้มสามรสให้ได้ดูกันนะคะ ก่อนอื่นแอลก็จะมาขอแนะนำในส่วนของวัตถุดิบแล้วก็เครื่องปรุงทั้งหมดนะคะที่จะใช้ในเมนูนี้นะคะ ก็จะมีหัวเทียมค่ะ หอมแดงค่ะ ลูกมะลิ ยานัดหรือว่าสับปะรดนะคะที่เรียกกันนะคะ ส่วนนี้ที่แอลใช้เพราะว่าเขาจะช่วยในเรื่องของ กลิ่นนะคะก็จะให้กลิ่นหอมนะคะแล้วก็ช่วยให้เนื้อเปื่อยเร็วด้วยค่ะ มะขามเปียกนะคะในส่วนของตัวนี้นะคะก็จะให้ความเปรี้ยวที่กลมกล่อมนะคะ และที่ขาดไม่ได้เลยนะคะก็คือส้มแขกค่ะ แอลจะซื้อมาแบบแห้งนะ ต้องเอามาแช่น้ำก่อนนะ ให้เขานิ่มแล้วก็ล้างให้สะอาดนะคะเพราะบางที่ในช่วงที่เขา เอาไปตากแดดนะคะมันจะมีพวกเศษฝุ่นเศษทรายนะคะมาเกาะนะเพราะฉะนั้นก็ล้างให้สะอาดก่อนที่จะเอามาทำเมนูนี้นะคะ หมูค่ะโดยหลักแล้วนะคะทางใต้จะใช้ หมูสามชั้นนะคะ ในการทำเมนูนี้นะคะแต่ว่าไอ้นี่แอลก็จะมีทั้งสามชั้น จะมีทั้งสันนอกแล้วก็ในส่วนของสะโพกค่ะผสมกันนะคะต้องหั่นชิ้นใหญ่นะคะ ในส่วนของเครื่องปรุงนะคะก็จะมีน้ำตาลทรายแดงแล้วก็น้ำตาลกรวดนะคะ น้ำตาลปี๊บค่ะจริงๆทางใต้ก็จะใช้น้ำผึ้งแว่นน้ำผึ้งแว่นก็คือน้ำตาลแว่นนะคะน้ำตาลโตนดแบบแว่นนะคะ มันจะให้ในเรื่องของความหอมนะคะ แต่ว่านี่แอลไม่มีเนาะแอลก็จะใช้น้ำตาลปี๊บแทนนะคะก็ได้เหมือนกันเนาะ แล้วก็ กระเทียมดองค่ะ น้ำปลาค่ะ เกลือค่ะ ซีอิ๊วขาวค่ะ แล้วก็ที่ขาดไม่ได้เลยนะคะก็คือซีอิ๊วหวานหรือว่าซีอิ๊วดำนะคะ จริงๆแล้วอยากจะให้ใช้ซีอิ๊วดำมากกว่านะคะเพราะว่าเขาจะให้สีสันที่เข้มกว่านะคะ ใช้ตัวนี้ก็ไม่เป็นไรค่ะได้เหมือนกันนะ แล้วเดี๋ยวแอลจะมาให้ดูในส่วนของ การทำเครื่องหมักกันเลยนะคะ ค่ะมาดูในส่วนของเครื่องหมักนะคะแอลก็จะใช้หอมแดงกับหัวเทียมหรือว่ากระเทียมนะคะ แล้วก็นำไปโขลกก่อนค่ะ บางคนใส่รากผักชีด้วยนะคะแต่แอลไม่ชอบกลิ่นมันนะคะแอลก็เลยไม่ใส่นะ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับความชอบของแต่ละคนนะคะ ขึ้นอยู่กับสูตรของแต่ละคนด้วยค่ะชอบใครชอบมันเนาะบางทีก็ไม่ได้มีกฎเกณฑ์ตายตัวนะคะ เดี๋ยวจะทำการโขลกนะคะ จะโขลกแต่พอหยาบๆเท่านั้นนะคะไม่ต้องให้ละเอียดนะ ค่ะ พอโขลกมาได้สักระยะหนึ่งแล้วนะคะ แอลก็คิดว่าน่าจะได้แล้วนะ เนี่ยค่ะ เราไม่ต้องเอาให้ละเอียดนะคะ เอาแต่พอยับๆนะคะ แล้วเดี๋ยวแอลจะมาใส่ในส่วนของลูกมะลิหรือว่า ยานัดหรือว่าสับปะรดนะคะ ลงไปยำๆนิดนึงนะ ไอ้นี่เป็นวิธีของแอลเองนะคะ เพราะว่าอยากจะให้เขาไปช่วยในส่วนของการ ย่อยเนื้อนะคะ หรือว่าให้เนื้อมันนิ่มขึ้นเวลาตุ๋นนะคะ แล้วก็เพิ่มความหอมไปในตัวด้วยนะคะ ก็จะยำๆค่ะ ให้น้ำเขาออกมานะคะ ก็ต้องระวังนะคะ เวลาโขลกนะ มันจะมีน้ำกระเด็นออกมานะคะ ค่ะ เราก็จะได้ประมาณนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวเราไปดูวิธีการหมักหมูกันเลยนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนการหมักหมูกันเลยนะคะ หลังจากที่แอลโขลกเครื่องหมักไปแล้วนะ แอลก็จะเอามาใส่ในกระมังแบบนี้นะคะ แล้วก็เพิ่มเติมในส่วนของ กระเทียมดองลงไปนะคะ เดี๋ยวแอลจะใส่ในส่วนของน้ำกระเทียมดองด้วยค่ะ ที่แอลได้ใส่น้ำกระเทียมดองลงไป เพราะว่าเขาจะช่วยในเรื่องของ รสชาติที่กลมกล่อมมากขึ้นนะคะ แล้วก็ใส่น้ำตาลปี๊บลงไปค่ะ บีบีให้เขา นิ่มก่อนนะคะ อันนี้ใส่แต่พอประมาณก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวยังไงเราค่อยมา ใส่ในช่วงของขั้นตอนการปรุงอีกทีนะคะ น้ำตาล ทรายแดงแล้วก็น้ำตาลกรวดนะคะ จะดูว่าเอ๊ะทำไมใส่น้ำตาลเยอะนะคะ ในส่วนของเมนูนี้เขาจะมีรสชาติ ที่มีความเปรี้ยวหวานเค็มนะคะ ก็คือ3รสนั่นเองนะคะ น้ำปลานะคะ กะประมาณเอาค่ะ เกลือนะคะ ไม่ต้องเยอะนะ เดี๋ยวค่อยปรุงเพิ่มได้ค่ะ ซีอิ๊วขาวนะคะ แล้วก็ ที่ขาดไม่ได้ก็คือ ซีอิ๊วหวานนะคะ หรือว่าซีอิ๊วดำนะ ใส่ไม่ต้องเยอะก่อนนะคะ เพราะว่าเดี๋ยว ถ้ามันเค็มเกินไปมันจะดูไม่น่ากินนะคะ เดี๋ยวเราค่อยเติมทีหลังได้ค่ะ ค่ะ แล้วเดี๋ยวแอลจะมาคลุกเคล้าส่วนผสม ทั้งหมดให้ดูกันนะคะ พยายามบีในส่วนของ น้ำตาลปี๊บให้เขาละลาย ให้ดีนะคะ ขั้นตอนนี้ใช้มือดีที่สุดนะคะเพราะว่ามันจะได้รู้นะคะว่าส่วนผสมเข้ากันดีหรือยังเล็บเนี่ยค่ะ น่าจะได้แล้วนะคะเดี๋ยวเราก็จะเอาหมูมาใส่นะ ค่ะใส่หมูลงไปเลยนะคะ แล้วก็ คลุกให้เข้ากันค่ะ ย้ำในตัวน้ำมักนะคะซึมเข้าเนื้อให้มากที่สุดเลยค่ะ เมนูนี้นะคะไม่ได้ยุ่งยากก็จริงนะแต่ว่ามันใช้เวลา ในการทำนานนะคะเพราะฉะนั้น แอลแนะนำให้ทำในช่วงของวันหยุดนะคะ เพราะว่าตั้งแต่ช่วงระยะเวลามักจนถึงขั้นตอนการปรุงนี้ค่อนข้างจะใช้เวลานานนะคะ นี่เดี๋ยวแอ๋วจะมักไว้ประมาณชั่วโมงหรือว่า2 ชั่วโมงอะค่ะแต่ถ้าว่ายิ่งนานว่านั้นก็ยิ่งดีนะถ้ามีเวลานะคะ บางคนก็มักข้ามคืนนะคะโดยการเอาเข้าตู้เย็นไว้นะ เราจะสังเกตได้ยังไงคะว่า น้ำมักมันซึมเข้าเนื้อแล้วนะคะเราก็จะดูจากปริมาณน้ำมักที่เรา ทำไว้ตั้งแต่ ตอนแรกอะค่ะมันจะน้อยลงนะ แสดงว่าเขาจะเริ่มซึมเข้าไปในตัวของเนื้อหมูแล้วนะคะ จริงๆแล้วเราสามารถใช้เนื้อวัวได้ด้วยนะคะสำหรับคนกินเนื้อนะต้มส้มแขกเนื้อนี่ก็ร้อยเหมือนกันนะคะ ก็จะให้ความร้อยที่แตกต่างไปนะ ค่ะก็น่าจะได้แล้วนะคะแล้วก็เดี๋ยวแอลจะมักทิ้งไว้ประมาณ 2-3 ชั่วโมงนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะมาเข้าสู่การปรุงกันค่ะ ค่ะหลังจากที่แอลมักหมูไปได้ประมาณ2 ชั่วโมงกว่าๆนะคะ หน้าตาเขาก็จะได้ประมาณนี้นะคะ เนี่ยค่ะก็จะ มีสีที่เข้มขึ้นนะคะเพราะว่าได้ ดูดเอา น้ำมักเข้าไปนะคะ เดี๋ยวแอลก็จะเอามา ทำการผัดก่อนนะคะผัดให้เขาหอมก่อนนะ ก็แอลก็เอา ถาดตั้งบนเตาแล้วนะคะเดี๋ยวก็จะใส่น้ำมันลงไปค่ะ ไม่ต้องเยอะนะคะ พอน้ำมันร้อนนะคะ เราก็จะเอาหมูที่เราหมักไว้ค่ะใส่ลงไปเลยค่ะ ตักแต่หมูใส่ลงไปนะคะน้ำมักยังไม่ต้องใส่ลงไปนะ นี่นะคะในส่วนของน้ำมักนะเดี๋ยวเราเก็บไว้นะคะเอาไว้ใส่ตอนที่เรา เคี่ยวหมูนะคะ เดี๋ยวจะมาผัดค่ะ สาเหตุที่เอามาผัดเพราะว่าต้องการให้ หมูเขามีความหอมนะคะแล้วก็ ในความรู้สึกว่าถ้าเราเอามาผัดก่อนนั้นหมูมันจะเปื่อยเร็วว้าค่ะ แต่ก็แล้วแต่นะบางคนเขาก็ไม่ได้เอามาผัดนะคะเขาจะเอาไปต้มเลยนะ ตอนนี้มันจะมีความหอมมากเลยค่ะ ค่ะในส่วนของหมูต้มส้มแขกนี่นะคะ บางคนก็ชอบต้มแบบใส่น้ำเยอะๆนะ บางคนก็ อาจจะว่าเคี่ยวไปค่ะเคี่ยวจนถามว่าให้น้ำมันงวดนะ เหลือแบบว่าคลุกคลิกก็พอแล้วเป็นเนี่ยไว้คลุกข้าวอะไรเนี่ยค่ะ ทำแบบคล้ายๆหมูคองอะค่ะก็ได้เหมือนกันนะคะ ลองทำกันแลได้นะคะรับรองว่าถูกปากทุกคนในครอบครัวแน่นอนนะคะ เพราะว่ามันยิ่งอุ่นยิ่งตุนยิ่งร้อยอะค่ะ แล้วก็มันเก็บไว้กินได้หลายมื้อด้วยนะคะ เนี่ยค่ะ จากที่แอลใส่สับปะรดลงไปมักนะใส่ลูกมะลิลงไปมักนะคะ ในความรู้สึกเหมือนกับหมูมันจะนุ่มขึ้นนะคะ อยากให้ทุกคนได้กินมากเลยค่ะตอนนี้มันหอมมากค่ะ ใส่ข้าวร้อนๆเนาะ ผัดแบบแห้งๆแล้วก็ใส่คลุกกับข้าวร้อนๆโอ้โห สุดยอดเลยล่ะค่ะ แต่ว่า ทำกินบ่อยก็ไม่ได้นะเมนูนี้นะ ที่ว่าทำกินบ่อยไม่ได้ก็เพราะว่า กินข้าวได้ค่ะ ทำแล้วกินข้าวได้นะคะกินได้หลายชาม ยิ่งกินยิ่งร้อยค่ะ ยิ่งถ้าว่าได้เปิบเหมือนแต่แรกนะนั่งล้อมวงกันถึงอันนี้มี น้ำซุปสักถ้วยมีไอ้น้ำเคยสักถ้วยแล้วก็ได้หมู ต้มส้มแขกนี่ตัด เพชรตัดเอียนนะ ไล่ชามแน่นอนค่ะรับรอง นี่นะคะตอนนี้ก็หอมมาก ถ้าว่าสงสัยว่าเอ๊ะทำไมหั่นหมูชิ้นใหญ่จังนะคะ คือ มันเป็นพวกตระกูลตุนอะไรบางอย่างค่ะที่ว่าเก็บไว้ ให้ได้กินหลายวันแบบนี้ค่ะเราก็หั่นชิ้นใหญ่ๆไว้ก่อนนะคะนึกถึงว่าเวลาเราเอามาอุ่นนะคะมันจะได้ไม่เละนะคะแต่ว่าอาจจะเสียเวลาเนี่ย ตุ๋นเนี่ยค่ะใช้เวลานานสักนิดนะ แต่ก็รับรองว่าคุ้มค่าค่ะคุ้มค่ากับการรอคอยค่ะ เนี่ยค่ะเห็นไหมคะถ้าเราเอามาผัดก่อนนั้นไอตัวหมูเนี่ยค่ะมันจะไซนะ ตัวชิ้นหมูนั้นมันจะไซว่า เราเอาไปต้มกับน้ำโดยตรงนะ ค่ะหลังจากที่แอลพัดไปได้สักระยะหนึ่งแล้วนะคะหมูเขาก็เริ่มสุกด้านนอกก็เริ่มสุกแล้วนะคะแอลก็จะ ใส่น้ำลงไปเลยนะคะ เราจะเอาน้ำมักเนี่ยค่ะใส่ลงไปก่อนนะ ใส่ลงไปให้ทั่วหมูนะคะ ค่ะ เราก็จะใส่น้ำประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวแอลจะใส่ในส่วนของ ลูกมะลิหรือว่า ไอ้สับปะรดเนี่ยค่ะหรือว่ายานัดเนี่ยนะลงไปนะ ใส่ลงไปเลยค่ะ อันนี้ใส่ไม่หมดนะคะเพราะว่ารู้สึกว่าจะมากไปนิดนึงนะคะ ตามด้วยลูกค้ามเปียกค่ะใครจะเอาไปคั่นก่อนก็ได้นะคะแต่แอล จะใส่แบบนี้นะ ประมาณ 2-3 ชิ้นนะคะ แล้วก็ที่สำคัญที่สุดเลยนะคะขาดไม่ได้เลยนะ ถ้าไม่มีตัวนี้เขาก็ไม่เรียกว่าต้มส้มแขกกันนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ ยังว่าคนแต่แรกนี่เขาเก่งนะคะ เขาสามารถที่จะคิดค้นเมนูขึ้นมาได้แบบว่า สุดยอดมากอะเพราะว่า สามารถเอาตัวสมุนไพรเนี่ยค่ะมาตัดความเลี่ยน หรือว่ามาช่วยป้องกัน พวกไขมันเนี่ยค่ะพวกเหมือนว่าไอ้ส้มแขกเนี่ยมันมีสรรพคุณเรื่องการลดไขมันในเส้นเลือดใช่ไหมคะช่วยในเรื่องของระบบขับถ่ายด้วยเนี่ยเขาเอามาใส่ในต้มพวกเนื้อสัตว์ที่มันมีความมันนี้ คือมันช่วยได้เยอะเลยอะค่ะน่าภูมิใจเนาะคนไทยเรานะคะมีกับข้าวให้กินเยอะแยะให้ทำเยอะแยะเนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะเดี๋ยว รอให้เขาเดือดนะคะค่ะ พอเขาเดือดแล้วนะคะเดี๋ยวแอลจะมาชิมรสนิดนึงนะ ชิมนิดนึงก่อนนะคะ ความเปรี้ยวได้แล้วนะคะแต่ว่าในส่วนของรสชาติอื่นๆนี่ยังไม่พอนะคะต้องขอเติมอีกนิดนึงนะ เพิ่มหมดเลยค่ะ ซีอิ๊วขาวค่ะ เกลือค่ะ น้ำตาลปี๊บค่ะ นี่ถ้าได้ใส่น้ำผึ้งแวนจะร้อยมากเลยนะคะ แต่แอลไม่มีนะแอลก็ใช้น้ำตาลปี๊บ แทนไปก่อนนะ สีก็เดี๋ยวต้องเพิ่มสีอีกนิดค่ะ สียังไม่น่าพอใจเท่าที่ควรนะคะ เดี๋ยวขอเพิ่มสีนิดนึงนะ ใส่สีหวานลงไปค่ะ แต่ก็อย่าเยอะนะ เพราะว่าเดี๋ยวยิ่งเคี่ยวไปน้ำยิ่งแห้ง สีมันก็จะยิ่งเข้มขึ้นนะคะ เดี๋ยวชิมอีกทีนะคะ ได้แล้วค่ะ ร้อยสำหรับแอลแล้วนะ เมนูนี้ต้องให้แบบว่า3รสจริงๆอะค่ะ เปรี้ยวเค็มหวานเลยนะ จัดจานเลยค่ะ โอเค เดี๋ยวแอลจะ เบาไฟลงนะคะ เพื่อที่จะตุ๋นไปจนหมู เปื่อยอะค่ะ ค่ะ แอลได้เปลี่ยนมาตุ๋นในหม้อแทนนะคะ เพื่อจะได้ให้ทุกคนได้เห็นสีสัน ได้ชัดเจนขึ้นนะคะ แล้วเดี๋ยวแอลจะมาดูนะว่าความสุกของหมูที่เราตุ๋นนะคะ มันสุกไปถึงไหนแล้วนะ ค่ะ ยังไม่เปื่อยดีนะ เดี๋ยว แอลขอตุ๋นไปอีกสักระยะนึงนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาแล่นะว่า หมูเรา เปื่อยได้ทีแล้วยังนะคะ ค่ะ ได้แล้วนะ ก็ไม่ถึงกับ เปื่อยยุ่ยนะคะ เดี๋ยวแอลขอตักน้ำมันออกนิดนึงนะ ท่านใดที่เข้ามาดูนะคะ ถ้าว่าเหมือนว่าอยากจะแยกน้ำมันออกนะคะ แอล แนะนำให้หลังจาก กินเสร็จในมื้อนั้นๆนะคะ ให้ตักใส่ ตัปเปอร์แวร์หรือว่าภาชนะอะไรก็ได้นะ แล้วก็เอาเข้าตู้เย็นนะคะ เพราะว่าพอเราเอาเข้าตู้เย็นใช่ไหมคะ ไขมันที่อยู่ข้างบนเนี่ยค่ะ มันจะเซ็ตตัวนะ ลอยเป็นแพขาวๆอะค่ะ แล้วเราก็จะตักออกง่ายนะคะ แต่นี่แอลขอตักออกสักนิดนึงก่อนนะคะ เพื่อไม่ให้มันเป็นไข่แลดูไม่น่ากินนะ ค่ะ ได้แล้วนะคะ เดี๋ยวแอลจะปิดเตาแล้วก็ตักใส่ถ้วยให้ทุกท่านได้ดูนะคะ ค่ะ เดี๋ยวแอลจะมาตักใส่ถ้วยให้ดูนะ ค่ะ นี่นะคะ หน้าตาของหมูต้มส้มแขกหรือว่าหมูต้มสามรสนะ หน้าตาเขาก็จะประมาณนี้นะคะ ก็ลองไปทำกันแลได้นะคะ แอ๋วรับรองว่าหรอยแน่นอนค่ะ เพราะว่าถ้าไม่หรอยนี่ในงานสำคัญสำคัญทางใต้คงจะไม่มีเมนูนี้เป็นเมนูหลักนะคะ รองจากพวกแกงส้ม พวกแกงน้ำเคยนะคะ หรือว่าแกงพุงปลานะ ก็ส่วนมากก็จะมีเมนูนี้เกือบทุกงานค่ะ อย่างที่บอกกันนะคะ ลองไปทำกินกันแลนะ แอ๋วก็ขอขอบคุณนะคะ เข้ามาดู เข้ามารับชมตั้งแต่ต้นจนถึงตอนนี้นะคะ ถ้ายังไงรบกวนเข้ามาเป็นกำลังใจแอ๋วเนาะ โดยการกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน แล้วก็กดติดตามนะคะ เพื่อให้กำลังใจให้แอ๋วได้ทำคลิปต่อๆไปนะคะ รับรองยังมีเมนูอีกเยอะแยะเลยค่ะ เป็นเมนูไม่ว่าจะเป็นทางใต้หรือทางภาคอื่นที่แอ๋วสามารถทำได้นะ แอ๋วก็จะพยายามเอามาลงให้ทุกท่านได้แลเพื่อเป็นแนวในการทำกับข้าว เพราะว่าบางทีแม่บ้านเนี่ยค่ะ บางทีบางวันนึกไม่ออกเนาะว่าจะทำอะไรกินมันเนี่ยค่ะ บางทีถ้าเข้ามาดูคลิปแอ๋วแล้วอาจจะเป็นแนวทางได้บ้างนะคะ ยังไงก็อย่าลืมนะคะ ให้กำลังใจเข้ามาเม้นเข้ามาพูดคุยกันได้ค่ะ แอ๋วพร้อมที่จะรับคำติชมเพื่อที่จะเอามาปรับปรุงและก็พัฒนาตัวเองให้ดีขึ้นนะคะ สำหรับวันนี้แอ๋วขอขอบคุณมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ